รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecook ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือครัวที่บ้านของเราทุกคนนี่แหละครับและนี่ก็คือพลพรรคนักปรุง homecook สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
ที่ฮาวายนะครับเขาจะมีข้าวหน้ายำปลาดิบที่เป็นที่นิยมนะครับตอนนี้คนไทยก็เริ่มนิยมกันแล้วเรียกว่าโปเกโบนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นปลาดิบนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากับซอสที่มีกลิ่นอายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เสิร์ฟมาบนหน้าข้าวพร้อมกับท็อปปิ้งอีกหลากหลายในเทศกาลกินเจนะครับเราขอนำโปเกโบมาปรับให้เป็นเมนูเจง่ายๆกันครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจะทำข้าวหน้าปลาดิบนะครับแล้วไม่มีปลาดิบเพราะต้องทำเป็นเจจะใช้อะไรแทนครับนี่ไงครับปลาดิบของพลแตงโมนะครับเราหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำที่จะเอาไว้หมักกับแตงโมนะครับเราก็จะขูดขิงออกมาก่อนนะครับหลังจากที่เราขูดขิงออกมาได้แล้วนะครับน้ำขิงคั้นลงไปนะครับโดยประมาณคือครึ่งช้อนชาครับน้ำมะนาวก็ใช้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนชาครับลองดูนะครับพอขิงเจอกับน้ำมะนาวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะครับใส่น้ำตาลทรายครับน้ำส้มสายชูข้าวเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ในโปเกโบนะครับก็คือโชยุนั่นเองและเพื่อตอกย้ำนะครับรสชาติของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเราใช้คิโคแมนครับคิโคแมนโชยุนะครับจะมี5รสนะครับหวานเค็มขมเปรี้ยวแล้วก็อูมามินะครับเราใช้2ช้อนโต๊ะครับผมสุดท้ายนะครับผมใส่น้ำมันงาครับอันนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วจะเป็นน้ำที่เราเอาไว้ใช้ทำยำแตงโมครับใส่ลงไปให้ทั่วนะครับคลุกเคล้าเบาๆนะครับผม เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำนะครับโรยงาดำนะครับโรยงาขาวนำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา1ชั่วโมงครับให้เขาเนี่ยดูดตัวน้ำยำเข้าไปในเนื้อแตงโมครับ ในระหว่างที่เราหมักตัวแตงโมนะครับเราก็จะหุงข้าวไปด้วยนะครับพลหุงข้าวญี่ปุ่นอยู่ในหม้อหุงข้าวตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเราเตรียมหน้าท็อปปิ้งอื่นๆได้ครับเราก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับซอยครับ ที่เหลือนะครับเราก็จะมีถั่วอีดามาเมะนะครับมีข้าวโพดมีขิงดองมีสาหร่ายนะครับผลก็จะเสิร์ฟกับลูกฟิกนะครับจริงๆแล้วตัวท็อปปิ้งของเรานะครับเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับขอให้อยู่ใน category ของที่คนกินเจสามารถทานได้นะครับนอกจากลูกฟิกแล้วนะครับอะโวคาโดครับผม ข้าวของเรานะครับวันนี้ใช้เป็นข้าวสวยญี่ปุ่นนะครับไม่จำเจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวข้าวของเราเนี่ยพลจะปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับน้ำมันงาเล็กน้อยครับแล้วก็โชยุเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับโปเกโบเจเทศกาลกินเจปีนี้รับรองไม่มีอาการเบื่ออาหารแน่นอนครับ
พูดถึงอาหารเหนือนะครับอดนึกถึงไส้อั่วไม่ได้สักทีครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมานำไส้อั่วมาทำเป็นเมนูสนุกๆกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย หนังสืออิตาดากิมัส
ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้ใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
สำหรับเมนูนี้นะครับก็ได้ไอเดียมาจากร้านอาหารเหนือร้านหนึ่งครับเขานำไส้อั่วเนี่ยมาห่อแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็นำไปทอดความน่าสนใจของเมนูนี้ครับอยู่ตรงความกรอบบนผิวของไส้อั่วนี่นะครับที่ทำให้เมนูนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวพริกแกงแบบง่ายๆนะครับก็เราใช้พริกแห้งนะครับเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กอย่างละ2เม็ดนะครับแช่น้ำให้นุ่มเลยนะครับแล้วก็มาหั่นให้ละเอียดอันนี้เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่หรือว่าพริกชี้ฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยจะให้สีนะครับแล้วก็ความเผ็ดจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนพริกจินดาแห้งนะครับเม็ดเล็กนะครับอันนี้ก็จะให้ความเผ็ดร้อนนะครับใส่ลงไปด้วยกันเลยจากนั้นเราก็จะโขลกนะครับให้มันแหลกก่อน พอแหลกดีแล้วนะครับเราก็จะใส่เครื่องที่เหลือลงไปนะครับก็จะมีข่าตะไคร้นะครับผมจะไล่ใส่จากสิ่งที่แข็งแล้วก็ตำยากก่อนนะครับ หอมแดงเราใส่ที่หลังสุดเพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำเยอะนะครับถ้าเราใส่ไปตั้งแต่แรกเนี่ยเวลาตำมันก็จะกระเด็นทำให้ตำยากนะครับโอเคครับพริกแกงได้แล้วนะครับผมก็จะเอาหมูบดนะครับมาใส่ในชามผสม ครับเนื่องจากอันนี้เราทำเป็นแบบไส้อั่วนะครับไม่ใช่ไส้กรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องนวดนานครับแค่ให้ส่วนผสมมันกระจายตัวโดยทั่วก็พอนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงมาเจอกันใหม่โอเคครับตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมจะใช้เป็นไส้เทียมนะครับใครไม่มีไส้เทียมเนี่ยก็สามารถใช้เป็นไส้หมูแทนได้เหมือนกันนะครับก็ดึงให้ได้ความยาว1เมตรนะครับโดยประมาณแช่น้ำนะครับผ่านๆประมาณ 3-4 วินาทีนะครับไส้ของเราก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเราจะพยายามรีดเอาน้ำส่วนเกินออกก่อนนะครับแบบนี้แล้วเราก็มาวางพักเอาไว้นะครับตรงนี้เนี่ยถึงวิธีการยัดนะครับก็ง่ายๆครับนี้เราก็จะตักตัวไส้อั่วของเราใส่ลงไปในกระบอกนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาปากกระบอกบรรจุใส่ลงไป1ด้านนะครับอีกด้านนึงก็จะเป็นก้านที่เป็นเอาไว้คอยดันไส้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะพยายามดันให้หมูด้านในนะครับอัดรวมกันนะครับดันให้มันมาถึงด้านตรงปากนี้เลยนะครับต่อมาครับเราก็จะมาบรรจุตัวไส้เทียมใส่ตัวกระบอกนี้นะครับสาวไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะเหลือเผื่อปลายเอาไว้นะครับปกติถ้าเราใช้เป็นไส้หมูนะครับมันจะสามารถขยายตัวได้นะครับแต่ว่าไส้เทียมเนี่ยมันจะขยายตัวได้ไม่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เผื่อที่เอาไว้เลยนะครับมันก็อาจจะทำให้ไส้อั่วของเรานะครับระเบิดได้ตอนที่เราไปทำสุกนะครับงั้นเราก็จะมามัดตรงปลายนะครับประมาณสัก2ทบครับโอเคครับผมจะเผื่อไว้ตรงปลายนะครับให้มันมีพื้นที่ว่างๆสักเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มดันนะครับบรรจุไส้เข้าไปตรงส่วนปลายนะครับผมก็จะขมวดปม2ครั้งเหมือนเดิมนะครับส่วนที่เหลือตรงนี้ครับเราก็ตัดทิ้งรูดให้มันได้ขนาดเสมอๆกันตลอดทั้งเส้นนะครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการต้มน้ำในซึ้งเอาไว้แล้วนะครับในระหว่างที่รอน้ำเดือดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการขมวดนะครับตัวไส้กรอกครับให้เป็นท่อนๆอันแรกเนี่ยผมจะหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับท่อนถัดไปเราก็จะหมุนไปทางด้านขวากะว่าให้ความยาวมันใกล้เคียงกันตลอดนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนหมดในระหว่างที่เราบิดแบบนี้ครับตัวไส้อั่วของเรานะครับมันก็จะตึงขึ้นเองนะครับก็จะได้ประมาณ6เส้นนะครับผมก็จะใช้เป็นไม้ปลายแหลมนะครับจิ้มลงไปประมาณสัก 3-4 ตำแหน่งต่อเส้นนะครับเพื่อให้สามารถระบายออกได้นะครับเวลานึ่งให้ใช้ไฟกลางๆหรือว่าไฟอ่อนๆจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยครับจะมีโอกาสที่ไส้อั่วของเราเนี่ยมันจะปะทุระเบิดได้นะครับแล้วก็ปริตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไส้อั่วของเราไปนึ่งนะครับ เราก็พักจนไส้อั่วของเรานั้นหายร้อนจัดๆแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการตัดเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาห่อปอเปี๊ยะเพื่อเตรียมนำไปทอดกันนะครับผมใช้เป็นแผ่นโรตีใส่ไหมเลยนะครับวางไส้อั่วของเรานะครับผมใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับแล้วก็จะผสมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยเพื่อเอามาทาตรงขอบแผ่นปอเปี๊ยะนะครับเอาไว้เป็นเหมือนกาวถ้าใครไม่มีนะครับก็สามารถใช้เป็นไข่แดงก็ได้นะครับผสมครับอัตราส่วนประมาณสัก1:2นะครับก็มาเริ่มครับห่อง่ายๆเลยนะครับกลิ้งไปแล้วเราก็ปิดหัวปิดท้ายนะครับแล้วก็เอาตัวแป้งเนี่ยครับทาบริเวณขอบๆแล้วก็วางพักเอาไว้ในถาดนะครับเอาด้านที่เป็นซีลตรงนี้ครับลงครับทำต่อจนหมดนะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทอดนะครับทั้งหมดเลย ทอดครบหมดแล้วนะครับต่อไปก็ไปจัดลงจานเสิร์ฟกันเลยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับเราจะทานเปล่าๆหรือว่าจะเสิร์ฟพร้อมผักลวกน้ำพริกหนุ่มก็ได้เหมือนกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณกะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิกพาสต้าแอคเนซี่
วันนี้นะครับพลมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูที่คนไทยเนี่ยชอบรับประทานมากทีเดียวครับหอยแมลงภู่อบมะเขือเทศครับข้อดีของการใช้หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับเพราะว่าเขามาในรูปแบบแช่แข็งนะครับแกะฝามาเรียบร้อยเราย้ายออกจากช่องแช่แข็งมาอยู่ช่องธรรมดานะครับสักประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็พร้อมใช้แล้วเวลาที่ละลายน้ำแข็งเสร็จนะครับเขาจะมีน้ำอยู่เล็กน้อยนะครับเราอย่าไปล้างน้ำเปล่าออกนะครับเพราะว่าน้ำเหล่านี้มันจะเป็นรสชาติทะเลที่มากับหอยแมลงภู่นะครับส่วนตัวซอสมะเขือที่เราจะนำมาใช้ปรุงกับหอยแมงภู่นะครับวันนี้พลมีตัวช่วยครับทำให้สะดวกสบายง่ายและก็ได้รสชาติที่ดีนั่นก็คือซอสพาสต้ามะเขือเทศนะครับสูตรนี้เนี่ยมีส่วนประกอบของเนื้อจากพืชหรือเนื้อจาก plant based นั่นเองนะครับแล้วก็โดดเด่นด้วยเครื่องเทศมากมายโดยเฉพาะโหระพาในสไตล์แบบอิตาเลียนนะครับหรือ basil นั่นเองครับซอสพาสต้าตัวนี้ของ Agnesi นะครับเป็นสูตรใหม่ครับซึ่งต้องบอกว่าเราปรับแล้วให้เข้ากับรสชาติความชอบของคนไทย รับประทานได้ง่ายครับ เพื่อนๆแค่เปิดกระป๋องอุ่นร้อนประมาณ 2-3 นาทีราดพาสต้าก็อร่อยแล้ว แต่วันนี้เราขอนำมาทำหอยแมงภู่อบมะเขือเทศครับ อุ่นน้ำมันมะกอกนะครับให้พอร้อนดีครับ กระทะเริ่มร้อนนะครับ หอมแดงกระเทียมครับเราผัดหอมและกระเทียมนะครับ หอยแมลงภู่ครับผมเขาสุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราต้องการให้เขาร้อนขึ้นนะครับไวน์ขาวครับ ถ้าใครไม่มีไวน์ขาวนะครับ ใส่เป็นน้ำสต๊อกก็ได้ครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดฝาครับ เพื่อเป็นการ steam นะครับ ให้ตัวหอยเนี่ยเนื้อเขาร้อนถึงด้านใน 2-3 นาทีครับเอาละครับ 2-3 นาทีนะครับ เราเปิดฝาออกครับ พอเป็นอาหารทะเลนะครับ สิ่งที่พลชอบก็คือเราจะใส่พริกไทยเยอะๆครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ สูตรเนี้ยเขาโดดเด่นด้วยกลิ่นของโหระพานะครับ เราใส่ลงไปเลยครับ นี่นะฮะ เรียกว่าสะดวกแล้วก็ง่ายมากทีเดียวครับ ตอกย้ำกลิ่นของโหระพานะครับ เราใส่ใบโหระพาอิตาเลียนนะครับ ลงไปสัก 1-2 ช่อครับ สำหรับวันนี้นะครับพลเลือกเสิร์ฟกับขนมปังนะครับสไตล์อิตาเลียนครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูสุดพิเศษจริงๆ ที่ใช้เวลาไม่นาน ลองทำกันดูนะครับ หอยแมงภู่อบมะเขือเทศครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา QP
หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์
ตอนสมัยเด็กๆ ครอบครัวจะชอบพาไปทานปอเปี๊ยะสดที่ตลาดสวนมะลิ เพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อมากเท่าไหร่นะครับ วันนี้พลขอนำความทรงจำรสชาติเนื้อสัมผัสของปอเปี๊ยะสดที่พลเคยได้รับประทานนะครับ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆครับปอเปี๊ยะสดนะครับเป็นเมนูที่มีเครื่องปรุงค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียว แต่วิธีการทำไม่ยากเหมือนที่คิดครับ และสำหรับส่วนประกอบบางส่วนนะครับ เราก็สามารถดัดแปลงครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือเต้าหู้ที่เราต้องเอาไปต้มในน้ำพะโล้นะครับ เราใช้เต้าหู้แข็งครับ เต้าหู้เวลาที่เราซื้อจากตลาดนะครับ แนะนำครับ เราหั่นเป็นชิ้นแท่งยาวแบบนี้นะครับ ใส่ลงในหม้อใส่น้ำให้ท่วมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มครั้งหนึ่งครับ เพื่อลดกลิ่นของเต้าหู้ครับ เอาละครับเต้าหู้ของเราเดือดแล้วนะครับปิดไฟครับผมเปิดน้ำไปด้วยนะครับระหว่างที่เราเทเสร็จเรียบร้อยครับซึ่งเต้าหู้ของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะครับน้ำสะอาดครับน้ำตาลทรายแดงซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเพิ่มกลิ่นหอมง่ายๆเลยครับซองนี้นะครับอบเชยครับของไร่ทิพย์นี่ด้านหลังเป็นก้านสวยมากเลยนะครับและนี่ครับผมโป๊ยกั๊กนะครับของไร่ทิพย์เช่นเดียวกันนะครับเราใช้อบเชยก้านหนึ่งโป๊ยกั๊กดอกหนึ่งครับคนนิดหนึ่งนะครับให้เต้าหู้เขาจมลงไปในน้ำนะครับเต้าหู้ตรงนี้นะครับเราจะไปต้มให้เขาขึ้นสีแล้วก็หอมกลิ่นแบบพะโล้พะโล้นิดๆนะครับใช้เวลาประมาณ10 นาทีจากน้ำเดือดครับ เต้าหู้ต้มซีอิ๊วของเรานะครับพอเดือดแล้วเราลดให้เป็นไฟกลางนะครับต้มต่อ10 นาทีครับในระหว่างที่เราต้มเต้าหู้ของเราให้ขึ้นสีนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนประกอบของถั่วงอกกันครับ ถั่วงอกที่เราใช้นะครับเพื่อนๆจะเอาไปลวกในน้ำเดือดก็ได้หรือว่าจะเอาไปนึ่งก็ได้นะครับนึ่งประมาณ1 นาทีครับ ตัวของกุนเชียงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับแต่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเล็กน้อยให้น้ำมันของกุนเชียงเนี่ยค่อยๆออกมาทอดตัวเขาเองครับ เอาละครับกุนเชียงสีสวยแล้วนะครับนำออกมาพักครับเดี๋ยวเราจะตีไข่ไก่2 ฟองให้เข้ากันดีนะครับแล้วเราจะมาทำไข่เส้นกันครับ เรานำไข่ออกมานะครับเราวางบนกระดาษนะครับแล้วเราค่อยม้วนนะครับผมสาเหตุก็คือเราอยากจะให้เขาเย็นลงนะครับโดยไม่โดนอากาศนะครับไข่จะได้ไม่แห้งกระด้างครับพักประมาณ1 นาทีแล้วซอยเป็นเส้นครับ ในสัดส่วนของไข่นะครับวันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างเราใช้ไข่แค่2 ฟองนะครับผมแนะนำนะครับถ้าจะทำให้ balance กับส่วนประกอบที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ไข่ประมาณ6 ฟองครับนอกจากนั้นเราก็มีแตงร้านนะครับจะใช้เป็นแตงกวาก็ได้นะครับเราหั่นให้เป็นเส้นยาวๆนะครับแล้วก็มีพริกเขียวนะครับก็ซอยเป็นแว่นๆครับและตอนนี้เต้าหู้พะโล้ของพลครบ10 นาทีแล้วครับตักออกมาพักนะครับ เราจะใช้น้ำต้มซีอิ๊วที่เหลือจากการต้มเต้าหู้นะครับตวงนะครับครึ่งถ้วยตวงครับผมใส่ลงไปในหม้อนะครับตามด้วยน้ำสะอาดโชยุซอสหอยนางรมซอสมะเขือเทศและขาดไม่ได้นะครับน้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์ครับเกลือเล็กน้อยน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลปี๊บผงพะโล้พริกไทยขาวป่นของไร่ทิพย์ครับเราจะนำส่วนประกอบของซอสเนี่ยครับไปตั้งไฟครับพอเดือดแล้วเราเคี่ยวต่อประมาณ2นาทีครับในระหว่างที่เราอุ่นซอสนะครับเรามีส่วนประกอบของแป้งมันสำปะหลังนะครับเราจะผสมกับแป้งข้าวเจ้าเล็กน้อยครับใส่น้ำครับผมและอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่เพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำซอสได้อย่างดีเยี่ยมก็คือกระเทียมเจียวครับวันนี้เราไม่ต้องเสียเวลาเจียวเองนะครับพลใช้ของไร่ทิพย์ครับกระเทียมเจียวตัวนี้กลิ่นหอมมากครับเราจะนำกระเทียมเจียวทั้งหมด1ช้อนโต๊ะนะครับพร้อมด้วยงาขาวที่คั่วแล้วไปบดให้ละเอียดดีครับ กลับมาที่ซอสของเรานะครับตอนนี้เดือดดีแล้วนะครับหลังจากที่เขาเดือดเนี่ยครับพลลดไฟลงแล้วก็เคี่ยวต่อเป็นเวลา2นาทีครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาแป้งที่ผสมน้ำนะครับคนอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่แป้งลงไปนะครับอย่าเพิ่งเร่งไฟครับคนให้กระจายทั่วดีก่อนนะครับเสร็จแล้วตามด้วยนี่ครับกระเทียมเจียวงาคั่วครับแล้วก็เร่งไฟเล็กน้อยนะครับคนให้แป้งสุกดีครับตัวซอสต้องมีลักษณะที่เหนียวนะครับเวลาที่เราราดลงไปแล้วเขาจะเคลือบตัวปอเปี๊ยะสดของเราได้นะครับซอสนะครับเดือดดีแล้วครับผมตอนนี้ส่วนประกอบของเราทุกอย่างพร้อมแล้วดังนั้นเรามาห่อปอเปี๊ยะสดกันเลยครับ ส่วนประกอบนะครับแล้วก็ขั้นตอนอาจจะเยอะแต่ไม่ได้ใช้เวลานานเลยครับทำออกมาแล้วเห็นหน้าตาแล้วคุ้มหายเหนื่อยไหมครับและนี่ก็คือปอเปี๊ยะสดครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ